ถ้าเกิดสังเกตในด้านหลังจะเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย
วัดอะไรหวานหวาน
ไม่ใช่กำแพงนะ สีของวัดทราบข่าวมาว่า
ยังไง
มีคนโชคลาภรางวัลที่หนึ่งเลยนะ
ยาดมฝาเขียว ยาดมสมุนไพรตราเชอเอม
วันนี้รายการกูรูมูของเราจะพาไปวัดทวีการะอนันต์ วัดที่มีความโดดเด่นไม่เหมือนใคร เนื่องจากมีโบสถ์เป็นสีชมพู และยังเป็นที่ศรัทธาของประชาชนทั้งไทยและต่างประเทศ นิยมไปสักการะบูชากันตลอดทั้งปีครับ โดยหากท่านใดต้องการขอพรเรื่องสุขภาพ เรื่องการไหว้ราหูแก้ปีชง ก็ต้องมาที่นี่เลยครับ
สวัสดีค่ะนะคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการกูรูมูนะคะอยู่กับเราสองคนแบบนี้กันแล้วเช่นเคยนะคะเป็นประจำทุกเดือนเลยทีเดียว
สวัสดีครับ กู รูโมครับผม ใช่ครับ อ๋
นะคะเดี๋ยวเราจะมีการขยายนะคะรายการของเราเนี่ยเพิ่มจากหนึ่งเทปเป็นสองเทปต่อเดือนแล้วนะคะตอนนี้ผู้บริหารอนุมัติไปแล้วด้วยแต่เดี๋ยวอาจจะเริ่มเริ่มเริ่มที่เดือนหน้า
อ โอ้ ใช่ครับ เป็นข่าวดีสำหรับคนที่ติดตามรายการเราที่ชอบแบบสายมู
ใส่มูว่าราคาคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนกันไปไหว้พระไปขอพรหรือว่าไปมูที่ไหนกัน
ครับผม อ่า
อาจจะมีเลขเด็ดเลขดังเอามาฝากคุณผู้ชมทางบ้านกันด้วย
และวันนี้มาที่ถ้าเกิดสังเกตในด้านหลังจะเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย
วัดอะไรหวานหวาน
ไม่ใช่กำแพงนะไม่ใช่ลายกระหนกนะ
อะไรคะ
สีของวัด
คือเขาใช้เป็นการคุมโทนไม่ว่าจะเป็นโบสถ์วิหารกุฏหรือว่า
ทุกที่
ทุกที่อ่าศาลาเผาศพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะเป็น
ชมพู
สีชมพูทั้งหมด
บางคนเรียกวัดสีชมพูเลย
เพราะสีชมพูเลย
ถ้าเกิดชื่อไปทางการคือวัดทวีการะอนันต์คลองหนึ่ง
ชื่อแต่ชื่อเรียกยากอยู่นะคะ
ทวีการะอนันต์
ทวีการะอนันต์นะคะอยู่ที่คลองหลวงนะคะคลองหนึ่งนะปาก
ครับผม ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงหรือบางคนว่าแถวตลาดไทย
ปากคลองหนึ่ง นะคะ แถวตลาดไทย
อ่า
นะเข้ามาที่นี่นะคะมากกว่าที่เราจะเข้ามาเจอในวัดสีชมพูแล้วยังมีอะไรอีกมากมายที่ให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้เข้ามามูกันแบบเต็มตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขอพรเกี่ยวกับพระราหู
ครับ ครับ ลอดอุโบสถแก้สิ่งร้ายๆอ่า
แก้แก้ดวงต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นพ่อปู่ชีวกโกมารภัจ
หมอชีวก
หมอชีวกก็คือเป็นหมอประจำตัวของ
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้าที่รักษาพระพุทธเจ้ามาด้วย
แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้คือท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ ท้าวเวสสุวรรณนะคะแล้วอีกหนึ่งไฮไลท์เลยทีเดียว
ครับผม ก็คือ
ก็คืออดีตเจ้าอาวาสนะคะของวัดที่ไม่เน่าไม่เปื่อย
ร่างของท่าน
ใช่ค่ะยัง
ยังอยู่ที่นี่เลยนะครับผม
ยังอยู่ที่วัดนี้นะคะ อ่ะถ้างั้นไม่รอช้าค่ะเดี๋ยวเราจะพากันไปที่จุดแรกแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปถวายสังฆทานกับลูกค้าของเราที่แบบใจดีเอื้อเฟื้อ
เฮ้ย ถ้าถ้าเกิดไม่มีรายการนี้เราไปถวายสังฆทานกันบ้างไหมเนี่ย
ไม่ค่อยได้มีโอกาส
<laughs> เราคนไกลวัด
เอาละค่ะไม่รอช้าเดี๋ยวตามเราทั้งสองคนไปเลยค่ะ
เออ ครับผม ครับผม
วัดทวีการะอนันต์เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายตั้งอยู่ในตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี วัดทวีการะอนันต์ก่อตั้งโดยหลวงพ่อสมศักดิ์ศิลสาโรโดยที่ดินที่สร้างวัดเดิมเป็นที่ของเจ้าพระยาสามท่านคือพระยาอุทัยธรรมพระยาหมื่นดำและพระยาเขื่อนเพชรชาวบ้านเรียกที่ดินผืนนี้ว่าที่สามพระยาต่อมาภายหลังที่ดินผืนนี้ได้เปลี่ยนมือไปจนมาถึงรุ่นของนายทวีการะอนันต์และนายทวีก็ได้มีความจำนงมอบที่ดินจำนวนหกไร่สองงานเพื่อสร้างเป็นสำนักสงฆ์เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับต่อมาหลวงพ่อสมศักดิ์ได้ซื้อที่ดินเพิ่มเติมอีกหนึ่งไร่จากนั้นขออนุญาตตั้งวัดโดยใช้ชื่อว่าวัดทวีการะอนันต์
เอาละค่ะเมื่อกี้เราพาคุณผู้ชมเนี่ยมาเปิดหน้าดูทางดูอะไรกันหมดแล้วว่า
วัดสีชมพู
ให้รู้แล้วว่าอยู่วัดไหน
อ่า
แต่ก่อนอื่นก่อนใดที่เราจะเข้าไปสักการะองค์เทพเทวาต่างๆในวัดนี้
ไป ต้องมาจุดนี้ก่อนเลย
เพราะว่าเราต้องมาขออนุญาตเจ้าของบ้านก่อน
หลวงพ่อสมศักดิ์ศิลสาโลคืออดีตเจ้าวาดที่
ใช่ค่ะ
สรีระหรือว่าร่างของท่านที่เราเห็นด้านหลังเลยนะฮะ
ด้านหลัง ที่ไม่เน่าไม่เปื่อยนะคุณผู้ชมท่านก็อยู่ดูแลปกปักรักษาวัดนะคะ
เออ เป็นจุดที่หลายๆคนก็มากราบไหว้
มามากราบไหว้มาขอพรกันนะคะวันนี้เราทั้งสองท่านก็เลยจะเป็นตัวแทนพี่ๆน้องนะคะชาวกูรูมูขออนุญาตเบิกฤกษ์เบิกชัยในการมูต่างๆในวัดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
อ่า ครับผม ครับผมครับ
เมื่อก่อนสีของวัดนั้นก็ปกติทั่วไปครับมีสีเหลืองและสีเหลืองครีมจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่บริเวณวัดทั้งหมดเนี่ยโดนผลกระทบจากน้ำท่วมพอน้ำท่วมก็ทำให้ทุกคนเกิดความเศร้าจึงได้มีการริเริ่มหาสีที่ช่วยทำให้คนนั้นหายทุกข์และหายท้อและประจวบเหมาะกับช่วงนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้เสด็จออกจากโรงพยาบาลพอดีและฉลองพระองค์เป็นสีชมพูอาจารย์เจ้าอาวาสจึงตัดสินใจเปลี่ยนสีของวัดให้เป็นสีชมพูตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมนะคะจุดแรกที่เราบอกกันไปนะคะเป็นการบูชาพระราหูนะคะต้องบอกเลยว่า
ใช่ครับผม
เดือนนี้นะคะพระราหูเนี่ยย้ายอัตตาทัพไปอยู่ในอีกจุดจุดหนึ่ง
โอ้โห โอ้โหเรื่องเรื่องมูนี่คุณนี่ยืนหนึ่งเอ
ก็คือจะมี สุดๆนะสิบเจ็ดนี้นะคะจะมีการอาราหูเนี่ยย้ายออกจากดวงของแต่ละคน
อ ครับ อ่า
ก็เขาบอกว่าเป็นการหนุนดวงทุกราศีเลยนะคะจะดีขึ้นมากๆ
ถ้าเกิดว่าใครใครไม่มั่นใจคือใครต้องการหนุนต้องการเสริมแล้วก็มาลอดที่นี่ได้เลยนี่คือจุดที่ด้านหลังเรา
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราจะไป
และมีไฮไลท์นิดนึงใครสุขภาพสุขภาพขาไม่ดีต้องทำใจนะฮะเราไม่ได้เดินลอดนะครับเพราะว่าเราต้องนั่งต้องคลานนะถ้าเกิดคุณปิ๊งนี่ต้องกระเสือกกระสนคลานหน่อย
เดี๋ยวก่อนนะ ต้องคานอย่างเดียวเหรอ
อ่า
นิดเดียวโถด็อกเตอร์ก็พูดไป
<laughs>
ป้าเขาส่งเสียงมาแล้ววันนิดเดียวถ้างั้นไม่รอช้าค่ะ
ครับผม
ตามปิ๊งมาเลย
ไม่เผื่อคนบางคนสุขภาพขาไม่ดีเขาไม่ดีไง
เข้าได
เอ้
คนคอ
อ
โอ้ย ได้ทั้งสองเด้งนะด็อกเตอร์
ครับ
ก็คือได้ลอดพระราหูแล้วก็ลอดท้องโบสถ์ด้วย
ครับก็คือเรา
ถูกไหม
คือความสูงจะไม่สูงมากนะใครใครมาที่นี่นะฮะแต่แต่ที่นี่ผมชอบว่าต่อให้บางคนบอกเอ๊ะปัญหาเรื่องเข่าแต่มีจุดพักตรงช่วงกลางนะครับช่วงกลางจะมี
ไม่
รูปหล่อของสมเด็จโต
ค่ะหลวงปู่ทวดนะคะ
แล้วก็หลวงปู่ทวดให้เราได้ปิดทองสักการะ นะคือไม่ใช่ว่า แบบว่าพื้นต่ำตลอดนะจะมีช่วงกลางได้พักขาอยู่นะครับ
อืมแต่รอบหน้าไม่มาแล้วนะ
งั้นก็
เอาถึงว่า
<laughs> เอ้าไม่รอด
มาแต่ไม่รอดแล้วนะ
เขาไม่รอดกลับเหรอฮะ
เอาคนเดียวเลย
อ๋อไปไม่กลับเหรอฮะ
โอเคค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะเป็นจุดไฮไลท์ของวัดเลยทีเดียวก็ว่าได้
เพราะว่า
เพราะว่าทุกวัดตอนนี้ก็เริ่มมีหมดแล้ว
ต้องมีท้าวเวสสุวรรณ
ใช่ค่ะ
และที่นี่ไม่ธรรมดาว่าทราบข่าวมาว่า
ยังไง
มีคนโชคลาภรางวัลที่หนึ่งเลยนะ
โชคลาภลอยมาเลยเลยคือรางวัลที่หนึ่งที่นี่เขามาขอแล้วเขาได้
เออ และที่สำคัญคือสิบตัวด้วย
ตรงตรง
โอ้แสดงว่าต้องสิบ สิบ สิบสองหรือสิบแปดล้านนะ
สิบใบใช่ไหม
ไม่ใช่สิบใบก็คือสิบสองหรือสิบแปดล้านนี่แหละ
ว้าย
ต้องถามชัดเจนอีกทีหนึ่ง
ก็
โอ้โห
ก็สามใบถ้าถ้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นสองใบกับสามใบหรือห้าใบ
รางวัลที่หนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้ตอนนี้เราเข้าไม่ได้เนื่องจากว่าตอนนี้
รางวัลที่หนึ่ง เขากำลังจะซ่อมทำพื้นนะคะคุณผู้ชมก็ส่งอธิษฐานจิตกับพวกเราแล้วก็ขอพรจากท่านท้าวเวสสุวรรณด้วยกันเลยนะคะ
กำลังซ่อมแซมอยู่ ครับ สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โดยวัดนี้โดดเด่นเรื่องการไหว้พระราหู รูปปั้นท้าวเวสสุวรรณ โดยจะมีการให้ใต้ถุนพระอุโบสถเป็นรูปราหู ก็จะมีญาติโยมนำสิ่งของมาถวายพระราหู ก่อนลอดใต้ถุนพระอุโบสถ เพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองครับ หากต้องการไหว้แก้ดวงชะตาแก้ปีชงทำบุญสะเดาะเคราะห์สามารถเตรียมของดำไหว้ราหูแปดอย่าง ประกอบไปด้วยอาหารคาวหวานน้ำและดอกไม้ที่มีสีดำ ถ้าใครเตรียมไม่ทันทางวัดเขาก็มีชุดกราบไหว้ราหูไว้บริการเช่นกันครับ เครื่องสักการะสำหรับการไหว้ท้าวเวสสุวรรณประกอบด้วยธูปเก้าดอก ดอกกุหลาบสีแดงเก้าดอก ขอเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และ การประสบความสำเร็จก้าวหน้าร่ำรวยนั่นเองครับ
และอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ค่ะที่เราไม่มาไม่ได้เป็นจุดสุดท้ายของวัดค่ะกับ
ใช่ครับผม
การบูชานะคะพ่อปู่นะชีวกโกมารภัจ
หมอ ซึ่งเป็นหมอประจำตัวของพระพุทธเจ้าในสมัยอดีตนะ
ในพุทธกาลใช่ไหมคะ
ใช่และมาที่นี่คือเหตุที่ลืมไม่ได้เนื่องจากว่าองค์ใหญ่มาก
เห็นชัดมาก
แล้วก็เด่นตระหง่านอยู่ตรงนี้เลย
ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
ณจุดๆนี้ค่ะคนส่วนใหญ่มักจะมาขอเรื่องสุขภาพ
ใช่ครับ
นะคะไม่ว่าเขาบอกช่วงโควิดเนี่ยอุ้ยหลั่งไหลเข้ามาแบบเนืองแน่น
เออเรื่องโชคลาภแล้วอาจต้องสุขภาพด้วย
นะคะ ใช่ค่ะแล้วก็สิ่งที่ขอแล้วที่ได้แล้วก็ต้องมาถวายนะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าขาวนะคะแบบเขาเรียกผ้าผ้าห่มขององค์ท่าน
อ่า ใช่ครับ
หรือว่าครกบดยาตำยานะคะที่เครื่องเจียดยาต่างๆก็
ครับผม ซึ่งถ้าเกิดบางคนไม่เข้าใจไม่ต้องห่วงที่นี่มีเจ้าที่คอยบริการอย่างดีมาก
นำมาถวายได้ ดูแลให้หมดเลยทีเดียวค่ะอ่ะเอาละค่ะไม่ขอบคุณไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นผู้สนับสนุนของเราเป็นผู้สนับสนุนใจดีมากๆเลยทีเดียว
อ่า ยาดมสมุนไพรตราเชอเอมอย่าคิดว่าประเทศไทยจะเข้าหนาว
อืมไม่มีค่ะ
แล้วจะ ไม่มียิ่งมาไหว้พระนี่เป็นลมเป็นแรงนี่เป็นภาระเป็นภาระพระอีกนะ
สุดๆเลย ควรที่จะต้องเอามา
ควรพกพกง่ายด้วยเข้ามา
พกพาเลยทีเดียวนะคะ
กระเป๋าไหนก็ได้
ชื่นใจมากๆเลยทีเดียวอ่ะต้องขอขอบคุณนะคะอ่ะยาดมสมุนไพรเชอเอมด้วยค่ะอ่ะสุดท้ายนี้ค่ะเวลาของเราหมดลงแล้วกลับพบกันใหม่นะคะใน
ใช่ครับผม ครับ ครับผม
อี พี หน้าว่าเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปมูที่ไหนกันแบบเด็ดแบบดวงแบบดังเลยทีเดียว
ใช่แล้วครับ
นะวันนี้ปิงปิงแล้วก็ดรสมพงษ์ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะพบกันใหม่ใน อีพีหน้า
ครับผม
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ